สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ พบกับผมบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ จากช่องบอยซัง Channel ครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปบรรยากาศ บ้านเมืองไทยของเราตั้งแต่ยุคก่อนๆเนาะตั้งแต่ สมัยโบราณนะครับ แล้วก็มาตามยุคเรื่อยๆนะครับ ภาพที่ท่านเห็นนี้ก็คือ น่าจะเป็นยุคราชการประมาณรัชกาลที่ 5 นะครับผม อยู่ ในกรุงเทพนะครับ ภาพที่ผมได้นำมานะครับ บางทีข้อมูลอาจจะไม่แน่นเนาะขออภัย FC ด้วยนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเนาะ นี่นะครับ ใครนึกถึงภาพบรรยากาศนะครับ นี่คือภาพจริงนะครับที่ ชาวต่างชาตินะครับ ถ่ายไว้นะครับ ส่วนมากยุคสมัยก่อนส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติเนาะที่มีกล้องมีอะไรทันสมัยนะครับ แล้วก็ถ่าย รูปนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นยุคต่อมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมี นะครับรถ3ล้อปั่นนะครับ ซึ่งยุคปัจจุบันก็หาดูได้ยากเนาะ เท่าที่ผมทราบหรือว่าที่เคยเห็นบ้างนะ ผมก็จะเคยเห็นแถวนนทบุรีนะครับ ที่มี3ล้อปั่นนะครับ รูปด้านขวานะฮะก็ เป็นคนลากนะครับเขาเรียกรถลากนะครับบรรทุกสิ่งของนะครับ ผมรับจ้างเนาะ นี่ก็อีกภาพหนึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศน่าจะเป็น อยู่ในกรุงเทพนะครับ สถานที่แบบนี้ถ้าเป็นยุคสมัยโบราณเนาะ สมัยก่อนครับ น้ำนี่สามารถอาบได้เลยนะครับ เล่นได้อาบได้นะครับ เป็นบ้านริมน้ำเนาะก็เป็นบรรยากาศที่เก่าๆนะครับ บางท่านก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะ แม่ค้าหาบขนมจีนขายนะครับ ก็มีหลากหลายมีส้มตำเนาะถ้าเป็นยุคสมัยก่อนนะครับ ก็จะไม่มีเกี่ยวกับรถพ่วงข้างรถเข็นเนาะสมัยโบราณก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นหาบขายนะครับ เดินขายนะครับ ไปตามหมู่บ้านนะครับต่างๆอันนี้ก็เป็น บริษัทนะครับ ผลิตเครื่องดื่มนะครับ เป็นบริษัทที่ อยู่ในกรุงเทพสมัยนั้นเนาะ ก็นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เป็น เครื่องดื่ม เกี่ยวกับ เป๊ปซี่ประมาณนี้แหละครับผม นี่เท่าที่ทราบมานะครับก็คือรถไฟ นะครับ เป็นรถไฟฟ้า ยุคแรกๆนะครับ หรือว่ารุ่นแรกเลยตั้งแต่สมัยโบราณเนาะสมัยเก่านะครับ ก็ไม่ทราบข้อมูลนะครับ ว่ากี่ปีแล้วเนาะแต่อยากเก็บภาพมาให้กับ FC ได้ชมกันครับผม นี่เป็นท่าน้ำนะครับ ท่าเรือเนาะท่าโป๊ะนะครับหรือว่าเป็นเรือโป๊ะ เพื่อให้รถได้ข้ามไปข้ามมานะครับ อยู่ที่กรุงเทพนะสมุทรปราการพระประแดงอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็น สมัยก่อนนะครับดูจาก ภาพหรือว่าดูจากรถนะครับน่าจะเป็นรถรุ่นเก่าๆนะครับผม นี่อีกภาพหนึ่งนะครับ สังเกตภาพนะครับจะมีรถรางนะครับนี่คือกรุงเทพนะครับสมัยก่อนนะแล้วก็ภาพด้านซ้ายมือมุมนะครับจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นะยุคนั้นก็คือ โอ้โห ยุคนี้นะครับนานมากนะครับน่าจะ80 ปีนะครับ นี่ เป็นการ์ดนะครับสมัยก่อนนะครับ ส่งความสุขให้กันก็คือสคสนะครับ ปี 2496 นะครับเป็นการ์ดส่งความสุขนะครับสมัยก่อนเนาะ ยุคหลังๆมาก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับผม นี่เป็นการเชิดสิงโตนะครับผม แบบสมัยก่อนนะครับสังเกตจาก นักแสดงนะครับ หรือว่าทีมงานจะใส่โจงกระเบนเนาะเป็นยุคสมัยเก่านะครับผมโอ้โหสิงโตนี้มีมานมนานนะฮะดังที่สุดก็แถวตลาดภูนะครับผม ท่าพระ วงเวียนใหญ่นะครับ นี่คือ ตลาดน้ำนะครับผม ซึ่ง การพายเรือนะครับขายของนะครับตามริมแม่น้ำเนาะก็จะเป็นบรรยากาศสมัยโบราณก็ส่วนมากจะใช้เรือนะครับเป็นการสัญจรนะครับรถจะยังไม่มีเนาะ เป็นภาพที่ เห็นแล้วคุ้นเลยนะครับนี่คือหัวลำโพงนะครับสถานีรถไฟกรุงเทพเนาะสมัย นี้คือเป็นรูปภาพเก่าเลยนะครับผมเป็นรูปภาพที่ โอ้โหมีมานมนานมากตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับผม นี่ก็น่าจะเป็น วัยรุ่นยุค เรียกกันว่ายุคสัก50 ปีขึ้น60 ปีเนาะ น่าจะเป็นยุคกางเกงขาบานนะครับ ก็ ทั้งสองท่านนี้ก็โอ้ถ้าปัจจุบันก็คงจะอายุ นะครับถ้ายังมีชีวิตอยู่ท่านก็คงจะอายุเยอะแล้วนะครับผม ก็เป็นยุคสมัยวัยรุ่นนะครับ ก็ขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับนี่ก็ เป็นภาพที่อยากให้ FC หรือว่าให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เห็นนะครับว่าการถ่ายรูปแบบสมัยก่อนเนาะภาพก็การแต่งตัวก็คือโอกาสถ่ายรูปสมัยเก่ามันก็จะค่อนข้างยากนะครับถ้าไม่ได้ไปอยู่ในเมืองเนาะส่วนมากการถ่ายรูปจะขึ้นอยู่ที่ตัวเมืองนะครับ บรรยากาศย้อนไปในวัยเด็กเลยนะครับผมซึ่งตัวผมเองก็เคยเล่นเนาะนี่เขาเรียกว่าลูกแก้วดีดลูกแก้วกันกับเพื่อนๆนะครับหยุดโรงเรียนเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็หลังจากเลิกเรียนนะครับไม่มีกิจกรรมสมัยก่อนไม่มี ทีวีก็แทบจะไม่ค่อยมีดูเลยนะครับส่วนมากก็จะมาวิ่งเล่นหรือเล่นลูกแก้วดีดลูกแก้วแข่งกันนะครับ โหคิดถึงอดีตเลยนะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ เก่าจริงนะครับ ก็การสัญจรไปมาจักรยานนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดนะในยุคถ้าเป็นคนต่างจังหวัดนะครับถ้าใครมีจักรยานขี่ก็ถือว่า โอ้โหดีที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่าจักรยานก็ค่อนข้างแพงเนาะสมัยนั้น นี่เป็นเส้นทางนะครับทราบมาว่าเป็นเส้นทางถนนสุขุมวิทนะครับผมสมัยก่อนนะครับ ก็การสัญจรแบบรถโดยสารเนาะนี่ก็ยุคหลังๆมาและก็จะมีประมาณนี้รถบขส.นะครับ99หรือว่ารถเมล์ประจำทางนะครับจากอำเภอหนึ่งไปอีกอำเภอหนึ่งนะครับผม มาถึงอีกหนึ่งภาพนะครับผมนี่คือโทรศัพท์ บ้านเนาะ สมัยก่อนนะครับซึ่ง หาได้ยากนะครับส่วนมากจะมีตามบริษัทห้างร้านนะครับ หรือว่าบ้านคนที่มีตังค์หน่อยนะครับ เป็นโทรศัพท์บ้านที่ ใช้ตัวเลขหมุนนะยังใช้หมุนอยู่เลยนะครับผม นี่ก็เป็นถนนหนทางนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแถวกรุงเทพนะครับแต่ ก็ไม่ทราบว่าตรงไหนนะครับ ขออภัย FC นะครับแต่ว่า เท่าที่ทราบมานะว่าประมาณในกรุงเทพสมัยก่อนนะครับผมก็คือสมัยนั้น ก็ยังมีรถสามล้อปั่นอยู่เนาะ นี่นะครับ ถนนหนทางสัญจรนะครับ ถนนยังสวนเลนอยู่นะครับ สมัยสัก 2,500 หรือ 2,510 นะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าประมาณครับ60 ปีที่แล้วนะครับผม ในกรุงเทพก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่คือกรุงเทพนะครับไม่ใช่ต่างจังหวัดนะครับ ฟาร์มจระเข้นะครับสมุทรปราการนะครับนี่คือเก่ามากนะครับดูจาก ท่านผู้ชมที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมดูจากสถานที่นะครับหรือจาก ข้างบนนะครับ ดูรู้ว่าเก่ามากเลยนะครับผมเป็นหลังคามุงจากเลยนะครับ นี่ก็เป็นการ บันทึกเทปนะครับหรือว่าอัดโทรทัศน์นะครับบันทึกเทปโทรทัศน์นะครับ เพื่อจะออกรายการทีวีนะครับในยุคสมัยก่อนนะครับ หลังดูจาก ด้านซ้ายมือเนาะจะเขียนคำว่าทีวี นะครับผม รถโฆษณานะครับผมภาพยนตร์นะครับ หนังกลางแปลงนะครับผม สมัยย้อนไปสัก40ก่อนนะครับ40 ปีก่อนนะครับ ถ้าวิ่งเข้ามาในหมู่บ้านนะครับเด็กๆนะครับอย่างผมก็โอ้โหได้วิ่งตามเลยนะครับผม นี่ก็คือ กรุงเทพนะครับยุค 2533 นะครับ3334นะครับก็ คนก็เริ่มพลุกพล่านนะครับ นี่คือบรรยากาศกรุงเทพเนาะสมัยนั้นก็จะมีรถเมล์เขียวแบบนี้เนาะรถเมล์เล็กรถเมล์เขียว ของคสมก.นะครับผม คนละเท่าไหร่นะ บาทหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในกรุงเทพเช่นเดิมนะครับผมแต่น่าจะประมาณพ.ศ. 2533 32 33นะครับดูจาก รถนะครับสัญจรนะครับยานพาหนะนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถใหญ่เนาะ ก็แต่ถ้ามองไกลๆมีรถตุ๊กๆกับรถเมล์นะที่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับผม โอเคขอบคุณครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะขอบคุณ FC เลยขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผมนะครับสวัสดีครับ